ชายคนนี้ทะเลาะกับเมียก็เลยเดินออกบ้านไปสงบสติอารมณ์แต่เดินเพลินไปหน่อยเพราะเดินไปถึง สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรใช้เวลา เจ็ด วันอะไรกันครับเนี่ยเรื่องนี้นะเป็นข่าวดังเมื่อปี สองพันยี่สิบ ชายอิตาลีวัย สี่สิบแปด ปีรายหนึ่งเกิดมีปากเสียงกับภรรยาเขาเลยหงุดหงิดและเดินออกจากบ้านไปเพื่อสงบสติอารมณ์แต่ปรากฏว่าเขาได้เดินจากบ้านไปที่เมืองโคโมไปโผล่อีกเมืองที่ห่างออกไป สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรในเวลา เจ็ด วันต่อมาด้วยการที่เมียของเขาเนี่ยได้แจ้งตำรวจว่าเขาหายไปบวกกับนั่นเป็นช่วงเวลากักตัวโควิดและเขาก็ละเมิดเคอร์ฟิวตำรวจก็เลยตามหาตัวแกจนเจอและทำการสอบปากคำแกก็เล่าให้ตำรวจฟังถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแกเดินจากบ้านมาเฉลี่ยวันละหกสิบกิโลโดยไม่ใช้ขนส่งสาธารณะอะไรเลยส่วนอาหารและน้ำก็ได้จากคนใจดีที่หยิบยื่นให้ระหว่างทางตอนนี้น่ะสบายดีแค่เหนื่อยนิดหน่อยพอได้ยินแบบนั้นตำรวจก็เลยปล่อยแกโดยที่ไม่ได้ปรับที่ละเมิดเคอร์ฟิวราวๆ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทแล้วก็เปิดห้องโรงแรมให้แกนอนพักเพื่อรอให้เมียเดินทางมารับกลับบ้านในเวลาต่อมาบอกเลยว่าเป็นการเดินไปสงบสติอารมณ์ที่สุดจัดจริงๆ